สวัสดีครับ ผมช่อง BENZ GUN นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ดาบคาตานะนะฮะ นี่นะครับ เป็นดาบคาตานะของญี่ปุ่นนะฮะ นี่ครับผมมาให้รับชมกันนะครับ ดาบใช้งานนะฮะไม่ใช่ตั้งโชว์นะครับ นี่ครับ ดาบตัวนี้เป็นดาบ คาตานะ ของญี่ปุ่นเป็นดาบเหล็ก นี่ครับ เหล็ก60 1060นี่ครับ มี ลายคลุมด้วยนะครับนี่ครับ มีลายคลุมด้วย นี่ครับ แล้วก็ ที่บังมือเป็นสี เป็นลายนี้นะครับ สีทอง แล้วก็ด้ามจับ พันเชือกแล้วก็มี ลายตรงนี้เห็นไหม แล้วก็ เป็นกระเบนเทียมนะฮะ เอามาใช้งานเล่นๆได้ นะครับ หักมุม แบบซามูไร คาตานะ นะครับแล้วก็ นี่ครับปลอกเป็นไม้ เป็นไม้ไม่หนักมากแล้วก็มีผ้าพันฝัก นี่ครับเป็นไม้ ครับ ไม่ค่อยคมมากแล้วเล่นเยอะ แล้วก็มีสนิมด้วยถ้าไม่ดูแลนะฮะ นี่นะครับ เนี่ยครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ รีวิวลำบากมาก <coughs> นี่นะครับ ได้มาในราคาประมาณพันต้นๆนะฮะ จาก เว็บประมูล ใน Facebook นี่นะสวยไหม มีลายด้วยแล้วก็นะฮะ มีลายด้วย เดี๋ยวค่อยไปรับผมเพิ่มนะครับ มีน้ำหนักนะหนักใช้ได้เลย สันหนา มีสันด้านหลัง หนาประมาณ ไม่แน่ใจ 7 มิลได้มั้ง ประมาณ 7 มิล หนาใช้ได้เลย ฟันหลายครั้งแล้ว มีงอนิดหน่อย นิดเดียว ฟันไปโดน ของแข็งอะ นี่นะครับ มีร่องเลือดด้วย น่าจะเพิ่มความแข็งแรง ร่องเลือดนี่ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับไอ้เลือดมันวิ่งไหม แล้วก็เวลาแทงแล้วมันออกง่าย ผมก็ไม่แน่ใจนะ นี่นะครับ ไม่ได้เช็ดเท่าไหร่ เดี๋ยวเช็ดดูหน่อย ไม่ได้เอาผ้าเช็ดมาเช็ดกับกางเกงนี่แหละ ขออนุญาต นะครับ นี่ฮะ เป็นสนิมขึ้นมานิดนึง นี่ขัดกับยีนอนมั้ง หรือว่าใช้ขัดทราย โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ ครับ